สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพปี 65 ศึกษาพระสมเด็จเชิงลึก เรามาต่อ EP 2 ด้วยคำว่าเม็ดแดงนะครับ เม็ดแดงก็คือเศษพระซุ้มกอหักนะครับ ที่สมเด็จโตนำมาบดนะครับผมวันนี้เราจะพามาส่ององค์นี้อาจจะเจอเม็ดละเอียดนิดนึงอยู่บริเวณนี้นะครับ จะพาส่องนะครับ แล้วก็อยู่บริเวณมุมนี้ จะใช้ 2 องค์นะครับในการมาให้พี่น้องได้เห็นเม็ดมวลสารสีแดงนะครับนี่ครับองค์นี้จะอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็บริเวณริมนี้นะครับ เดี๋ยวจะส่องให้พี่น้องพาพี่น้องส่องดูอาจจะใช้ 2 องค์นะครับ เรามาดูเม็ดแดงนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับเม็ดมวลสารสีแดง เป็นเศษพระซุ้มกอหักนะครับเม็ดเล็กๆเห็นไหมครับ ลักษณะสีแดงนะครับ ที่สมเด็จโตนั้นนำมาบดผสมนะครับทำให้มีมวลสารเวลาเราส่องก็จะเจอสีแดงนะครับ สีแดงๆเป็นจุดสีแดงๆนะครับ สีแดงๆนี่ครับจุดสีแดงๆนี่นะครับนี่ครับสีแดงๆเล็กๆนะครับ สีแดงๆเล็ก องค์นี้ค่อนข้างมวลสารละเอียดนะครับนี่ครับตรงมุมนี้อันหนึ่งนี่ครับนี่ครับจับให้แม่นมันนี่ครับเห็นไหมครับ ตรงมุมพอดีนะครับหัวมุมพอดีเราจะเห็นมวลสารสีแดงนะครับ2จุดเลยนะฮะสีเขาเรียกว่าสีอิฐนั่นแหละครับสีอิฐสีแดงสีพระซุ้มกอนะครับอาจจะไม่แดงแป๊ดนะครับ อาจจะเป็นลักษณะสีอิฐลักษณะสีอิฐนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเราจะเจอบริเวณนี้นี่ครับบริเวณนี้นี่ครับบริเวณนี้เลยนี่ฮะนี่คือลักษณะของสีแดงเม็ดสีแดงนะครับ มวลสารพระซุ้มกอนะครับนี่ครับบริเวณหน้าอกเราก็จะเจอนะครับ บริเวณหน้าอกเห็นไหมครับเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆค่อนข้างละเอียดสีแดงนะครับ ถือว่าเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งที่เราจะต้องส่องเจอในพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์นะครับ จะมีมากมีน้อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามวลสารนั้นถือว่าไม่มีการชั่งตวงวัดนะครับ สมเด็จโตท่านก็ทำไปโปรยไปนะครับ เพราะฉะนั้นเจอมากเจอน้อยนี่ครับเม็ดแดงๆนะครับ คือเม็ดเศษเม็ดพระซุ้มกอนะครับ EP 2 นี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของเม็ดมวลสารนะครับ มาดูเม็ดแดงกันก่อนนะครับ ลักษณะของเม็ดแดงส่วนกรวดเทาต่างๆเราก็จะปรากฏเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราดูพาพี่น้องไล่ดูเม็ดสีแดงก่อนนี่ครับนี่ครับนี่ไหมครับ นี่คือลักษณะเม็ดสีแดงนี่ครับ เป็นเศษพระซุ้มกอนะครับ ที่สมเด็จโตนำมาจากเมืองกำแพงเพชรนะครับ ก็นำมาโขลกตำทำให้เป็นมวลสารสำคัญของพระสมเด็จอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่ามวลสารมงคลหรือมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆศึกษาไปนะครับ ในเรื่องของมวลสารพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไล่ดูลองดูว่ามีเม็ดสีแดงให้พี่น้องได้ศึกษาอีกไหมนี่ครับเม็ดสีแดง